สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับดีดี้ธนชยาณเวนิสนะคะ ก็อย่าสงสัยเลยว่าเป็นใครก็ฝาแฝดของจีจี้เองล่ะค่ะ ก็ทุกคนก็คงจะจำจีจี้ได้เนาะ เอาล่ะ ช่วงเนี้ยก็คงมีข่าวอยู่ว่าคาร์บอมคาอะไร คนก็ไม่กล้าไปห้างอะไรกัน เรามาทำของหวานกินอร่อยๆอยู่ที่บ้านกันนะคะ เอาล่ะ เมนูในวันนี้ก็คือไอติมทอด น่าสนใจแล้วใช่ไหมเป็นไง งั้นเรามาดูวิธีทำกันเลย ง่ายๆ ส่วนประกอบนะคะก็มีแค่แผ่นแรป ขนมปัง 2 แผ่น แล้วก็ไอติม อันนี้เป็นตัวไอติมโฮมเมดที่ทำกันเองนะ มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่เท่าไอติมซื้อ ฮะ อย่างแรกนะ เราก็เอาไอติมรสที่ชอบ อย่างของดีดี้เนี่ยก็เป็นรสช็อกโกแลตเนาะ คราวนี้เราก็มา ห่อแรป คราวนี้เรามองบนขนมปังบนแรป ดูดีๆนะคะ ห่อเข้าไปชึบ เราก็จะได้ออกมาเป็นงี้ มันดูน่ากลัวหน่อย คราวนี้เราก็มาห่อบนขนมปังอีก อันนึง เห็นชัดกันไหมคะ ห่อไว้ เอาล่ะ ตอนนี้ไอติมก็อยู่ในนี้แล้ว เราก็ต้องนำไปแช่ฟรีซประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ว่าดีดี้เนี่ยจะแช่ข้ามคืนกันเลย อาจจะทำดูไม่ค่อยดีใหม่ เพราะว่า ตากล้องไม่มี ตากล้องหาย จีจี้หนีเที่ยว ก็เลยต้องตั้งกล้องเองถ่ายเอง มันก็เลยไม่ค่อยจะดีนะ งั้นเราก็ไปแช่ตู้เย็นกันเลย แล้วเราก็จะเจอกันอีกที ข้ามคืน คืนหน้านะ ตอนนี้นะคะ ไอติมที่เราแช่ไว้ข้ามคืนเนี่ยก็เสร็จแล้ว แล้วก็มาดูกันค่ะ คราวนี้เราก็จะถึงขั้นตอนของทอดแล้ว ดีดี้เนี่ยก็ตื่นเต้นเสียจริงๆเลย เอาล่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไอติมทอดของเรา อันนี้คือกระทะน้ำมันที่ใส่น้ำมันไว้จนเดือดแล้ว ก็หย่อนลงไปเลยค่ะ เราก็ทอด ก็ค่อยๆพลิกจนกว่าตัวขนมปังมันจะสีเหลืองน้ำตาลนะคะ เนี่ยน้ำมันตอนนี้เดือดแล้วเราก็เบาไฟลงหน่อยนึง โอเค จะเห็นตรงนี้จะเริ่มมีสีสุกแล้ว หรือเปล่า ด้านนี้คือสุกแล้วเราก็พลิกกลับด้านไปนะเมื่อกี้ ตอนนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตกแต่ง เอาล่ะ เรามาตกแต่งให้น่ากินกันไปเลย ชูเอามาใส่จานก่อน อย่างแรกเราก็ราดคาราเมลกันไปก่อน
จริงๆ
ตอนแรกที่ดีที่จะใช้คือจะใช้คาราเมล ใช้โอโจ้นะคะก็คือผลงานของเราไอติมทอดช็อกโกแลต ทำภาพอะไรเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูใน IG ของมาดามอิน รวมถึงผู้ถ่ายทำได้ค่ะ ก็คือพีวรา TA มาดิน ก็เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ข้างล่างนะคะ สำหรับวันนี้ ดีดี้ก็ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่วันหลัง บ๊ายบาย